สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของเอ่อการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวราศีตุลลัคนาตุลกันก่อนนะครับก็จะมีดาวพุธนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์มีการโคจรยกย้ายราศีเดี๋ยวเรามาดูตามคำพยากรณ์ในนี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแรงใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูอิทธิพลของชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลกันเลยนะครับ อิทธิพลของชาวตุลลัคนาตุลนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลขหกได้โคจรไปอยู่ใน เรือนกัมมะนะครับและเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับหมายความว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีความสำเร็จมีในเรื่องของณเมตตามีอะไรที่มันเป็นความโดดเด่นในเรื่องของสิ่งต่างๆนั้นมักจะมีแบบการสนับสนุนการส่งเสริมใน สิ่งที่ดีทำอะไรมักจะมีคนแบบเห็นด้วยเพราะว่าอะไรครับดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่เป็นราชาโชคที่แปลว่ามีเสน่ห์เมตตาอยู่แล้วร่วมกลุ่มกับดาวอังคารนะครับก็คือดาวเพศตรงข้ามแล้วก็ในเรื่องของเอ่อสิ่งต่างๆที่มันเป็นอะไรที่เป็นดาวคู่มิตรกันคู่มิตรนี้เป็นคู่มิตรเสน่หาด้วยนั่นแปลว่าชาวตุลลัคนาตุลมีโอกาสนะครับที่จะมีเสน่ห์เมตตากับการแบบ ได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมมีแบบคนแบบให้เครดิตเราให้แบบอะไรที่มันเป็นการยกย่องนะครับสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นมันเป็นอะไรที่เป็นนิมิตหมายค่อนข้างดีมากๆเลยอยากจะบอกว่าดาว ศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยกุมกันได้ในหลายราศีแต่ จะมากุมกันนะครับที่อยู่ในราศีกรกฎเนี่ยนะครับที่เป็นราชาโชคเนี่ยที่ดาวประจำตัวคุณได้ราชาโชคด้วยเนี่ยนะร่วมกลุ่มกับดาวอังคารถึงแม้ดาวอังคารจะเป็นนิจแต่มันก็ไม่ได้แบบเป็นปัญหาอะไรเลยเพราะได้คู่มิตรแล้วยังไงก็ช่วยเหลืออุปถัมภ์กันได้ดีอยู่แล้วนะครับมันแปลว่าตกทุกข์ได้ยากก็มีคนช่วยเหลือนะอะไรประมาณนี้ดังนั้นรวมๆกันแล้วเนี่ยชาวตุลเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนจากแรงผลักดันของบุคคลอื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จดีคิดอะไรมักจะมีเครดิตในทิศทางที่ดีนะครับเพราะเราเนี่ยมีเสน่ห์เมตตามีคนรักมีคนชอบมีคนช่วยเหลือมีคนอุปไม่ถึงอุปถัมภ์แต่หมายถึงช่วยเหลือสนับสนุนเรานะครับมีณเมตตาแบบนี้เป็นต้นเนาะ ที่เรามาดูกันต่อนะครับกับในเรื่องของการเงิน อิทธิพลการเงินของชาวตุลคือราศีพิจิกก็คือดาวอังคารได้โคจรไปในเรือนกัมมะเป็นนิจ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยดาวเป็นนิจอะจะโอเคหรือเปล่าเนี่ยเราจะได้เงินน้อยไหมเพราะนิจแปลว่าน้อยตกต่ำต้อยต่ำจริงๆไม่ใช่นะครับคำว่านิจเนี่ยแปลว่าน้อยตกต่ำต้อยต่ำก็จริงแต่มันเป็นลักษณะของการที่เขาเอาไว้ดูในพื้นดวงเกิดแต่ในลักษณะของดาวจรเนี่ยมันจะไม่ค่อยแบบให้ผลแบบนั้นหรอกแต่มันหมายความว่าเราอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะครับกับการที่เราจะทำอะไรเนี่ยในเรื่องของการเงินต้องแบบรอบคอบนะครับแล้วก็พยายามไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีก่อนดาวอังคารเนี่ยมันเป็นดาวแห่งการที่คิดและตัดสินใจแล้วแบบตั้งใจหุนหันพลันแล่นแต่เมื่อดาวอังคารเป็นนิจเนี่ยมันแปลว่าเราอาจจะมีความรู้สึกที่ ค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึงนะครับแล้วดาวศุกร์คือดาวประจำตัวกุมด้วยมันทำให้เป็นดาวคู่มิตรไงทำให้การเงินของเรากลับเป็นผลลัพธ์ในสิ่งที่ดี ทำงานมักจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีนะครับทำงานก็ประสบความสำเร็จดีมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนมีคนแบบให้การยอมรับที่ดีทำให้การเงินของเราก็ประสบความสำเร็จดีขึ้นใช่ไหมครับดาวอังคารเนี่ยถึงแม้จะเป็นนิจเนี่ยมันแปลว่าเราอาจจะได้รายได้ที่อาจจะแบบว่า ทำน้อยแต่ได้เยอะก็ได้เพราะมีดาวศุกร์เป็นราชาโชคกุมเข้าไปและเป็นดาวคู่มิตรมีคนช่วยเหลืออยู่นะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ แสดงว่าโดยภาพรวมการเงินถือว่าดีแล้วก็ปังมากๆเหมือนกันนะก็ไม่มีอะไรที่มันเป็นน่าจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคขนาดนั้นก็โอเคถือว่ายังเป็นแนวโน้มทิศทางของการเงินนั้นประสบความสำเร็จดีนะครับแล้วก็มีอะไรที่มันเป็นแบบการเติบโตการพัฒนาก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นอีกนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของอ่า เรือนการงานกันบ้างนะครับเรือนการงานของชาวตุลเนี่ยก็คือนี่เลยที่เดิมนะครับกรกฎนี่แหละคือเรือนการงานและมีดาวอังคารกับดาวศุกร์เข้าไปอยู่เนี่ยมันแปลว่าชาวตุลเนี่ยมักจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมมีเพื่อนบางคนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนมีบางคนให้การยอมรับให้การแบบนับถือเรานะครับแล้วก็ให้เราเครดิตเรากับการทำงานวงสังคมก็ค่อนข้างแบบดูเห็นเรานะครับแบบเป็นที่โดดเด่นประจักษ์กับบุคคลอื่นอะไรแบบนี้การงานก็มักจะมีความสำเร็จมีความราบรื่นเพราะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เนาะแล้วก็แบบผลักดันให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นก็เลยทำให้เหมือนกับว่าการงานมักจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีเพราะมีคนช่วยเหลืออยู่มีคนแบบ ช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวเรามากขึ้นอะไรประมาณนี้มันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์โชคลาภแล้วก็เมตตาในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของดาวเสาร์นิดนึงเนาะดาวเสาร์เนี่ยโคจรขึ้นไปในราศีกุมนะครับเป็นภพเรือนปุตตะก็แสดงว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยพันธุปุตตะมีโอกาสจะได้บ้านมีโอกาสจะได้รถมีโอกาสจะได้ในเรื่องของเอ่อทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์สิ่งต่างๆนะครับ งานปลูกสร้างอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีใครที่มีแพลนนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะได้นะครับแต่หมายความว่าเราต้องมีแพลนที่จะซื้อก่อนมันมีโอกาสได้บางคนอาจจะกำลังยื่นสินทรัพย์ในการกู้เงินที่จะมาซื้อบ้านผ่อนรถผ่อนบ้านแบบนี้มันมีโอกาสที่จะได้สูงนะครับอะไรแบบนี้น่าจะแบบผ่านนะครับจากธนาคารอะไรแบบนี้น่าจะอนุมัติสินเชื่อตรงนั้นได้แล้วทำให้เรามีโอกาสที่จะซื้อบ้านได้ซื้อรถได้มีรถใหม่มีบ้านใหม่ประสบความสำเร็จดีอะไรทำนองเนี้ยนะครับก็โอเคถือว่ามีแนวโน้มมีทิศทางที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะดาวเสาร์เนี่ยโคจรเล็งกับดาวเกตนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันคือความรู้สึกที่อาจจะดูกดดันบ้างมีความรู้สึกที่อาจจะเครียดนิดนึงเพราะเราอาจจะต้องแบบไปวิ่งเต้นนะครับหาเอ่อเขาเรียกว่าไป ขอเครดิตอะไรแบบนี้มันอาจจะดูมีความรู้สึกแบบมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูจุกจิกนิดนึงที่ต้องแบบเอ่อจัดการต้องวิ่งเต้นอะไรแบบนี้ครับมันอาจจะซีเรียสนิดนึงจริงจังหน่อยนึงอะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของบุตรบริวารนิดนึงด้วยเพราะบุตรบริวารเนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กๆกวนใจมาให้อยู่บ่อยๆนะครับอะไรแบบนี้สำหรับชาวตุลก็พยายามสอดส่องดูแลในเรื่องของบุตรแล้วก็บริวารด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะค่อนข้างเซนซิทีฟในเรื่องของบุตรแล้วก็บริวารเพราะอาจจะเหมือนกับจุกจิกกวนใจเรานิดนึงอ่ะเราก็ต้องพยายามนะครับที่จะต้องปล่อยวางแล้วก็พยายามแบบดูดูห่างๆอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะมีในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูเป็นเนกาทีฟกับในเรื่องของบริวารแล้วก็บุตรของเราได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของเอ่ออะไรต่อดีล่ะทีนี้เมื่อกี้ต่อไปการการงานแล้วใช่ไหมครับต่อไปนะครับเรามาดูต่อในเรื่องของดาวอาทิตย์นิดหนึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพเรือนลาภะใช่ไหมครับโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะเนาะ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนมรณะและมีดาวพุธเนี่ยโคจรเข้ามากลุ่มด้วย มรณะราภะสุภะอืมแปลว่าชาวตุลจะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะครับอาจจะมีโชคมีลาภจากถิ่นแดนไกล มีโชคมีลาภกับในเรื่องของความสำเร็จ บางคนอาจจะได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นชาวต่างชาตินะครับหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูช่วยเหลือสนับสนุนที่เป็นชาวต่างชาติอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับจะช่วยเหลือดูแลกับเราดีเนาะอะไรแบบนี้หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายในเรื่องของการได้ดีกับถิ่นแดนไกลนะครับมีการติดต่อมีการสื่อสารกับต่างถิ่นแดนไกลมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันสำหรับชาวตุลนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเหมือนกับดวงชะตาจะค่อยๆดีขึ้นดาวเนี่ยจะกระจัดกระจายจากราศีเมษตรงนี้นะครับออกไปเหลือแค่พฤหัสกับราหูที่ยังเล็งกับลัคนาตุลอยู่นะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกไปจนถึงเดือนตุลาคมเอาง่ายๆวันเกิดของชาวตุลเนี่ยทุกอย่างจะคลี่คลายเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับชาวตุลลัคนาตุลต้องรออีกสักนิดหนึ่งนะครับพอช่วงวันเกิดของคุณน่ะจะเป็นช่วงที่ทุกอย่างจะโอ้โหปลอดโปร่งโล่งเลยทีนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เหมือนยกภูเขาออกจากอกเพราะดาวราหูเนี่ยจะออกจากการเล็งราศีกับเล็งลัคนาของคุณ จะเหลือแต่พระฤหัสบดีที่เป็นราชาโชคเท่านั้นบอกเลยว่าปังสุดๆเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะคืออยากจะบอกนิดนึงสำหรับความรักความสัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวตุลเนี่ยมีดาวพระฤหัสบดีแล้วก็ดาวราหูเนี่ยเล็งลัคนาแปลว่าชาวตุลใครที่โสดเนาะจะมีโอกาสมีคนเข้ามานะครับโดยเฉพาะมาจากวงสังคมมาจากเพื่อนแนะนำมาจาก ญาติพี่น้องแนะนำได้และมีโอกาสที่จะมานะครับจากการเป็นเพื่อนก่อนก็ได้และคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยหย่าร้างเคยเคยแต่งงานมาก่อนแล้วก็ มีในเรื่องของ อาจจะเป็นแบบมีลูกติดได้สำหรับบางคนด้วยนะครับแต่ไม่ทุกคนนะสำหรับลูกติดแต่โดยภาพรวมแล้วจะมีคนมาจีบมาชอบคุณเนี่ยค่อนข้างมีอายุเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็ผ่านงานแต่งงานมาแล้วเป็นอ่าเป็นม่ายอะไรประมาณนี้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนาะอะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่มาปิ๊งรักกับคุณมาติดต่อมาสื่อสารกับคุณเนาะอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็ ก็โอเคลองพิจารณาดูถ้ามันดีมันโอเคก็ดูกันไปก่อนอย่าเพิ่งคอมมิตเมนต์นะเพราะดาวราหูยังเล็งลัคนาสำหรับชาวตุลอยู่อาจจะยังทำให้เรา มันยังมีโอกาสที่ความรักยังไม่ชัดเจนก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งนะครับอย่ารีบอย่าเร่งพยายามดูอะไรที่มันเป็นแบบจุดกึ่งกลางระหว่างกันให้มากอย่าพยายามรีบตัดสินใจอย่าพยายามที่จะเรียกร้องหรือมีปัญหากันอย่างที่บอกนะครับว่าความรักความสัมพันธ์ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำอะไรต้องมีระยะห่างต้องมีในเรื่องของการแบบคิดถึงใจเขาใจเราด้วยนะครับเพราะว่าพฤหัสกับราหูเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นดาวสุดโต่งทั้งคู่เลยดาวราหูคือสุดโต่งไปในทางเอ่อทาง ทางโลก ส่วนดาวพฤหัสบดีจะสุดโต่งไปในทางธรรมนะครับ เมื่อเวลาดาวสองดวงนี้กุมกัน มันต้องหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันและกันให้มากนะครับ เพราะถ้าเกิดเรายึดติดไปในทางใดทางหนึ่ง มันอาจจะทำให้เกิดปัญหานะครับ ความรู้สึกที่อาจจะดูแบบ ไม่โอเคต่อกัน แต่ถ้าเรายอมถอยกันคนละก้าวนะ บอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่พัฒนาความสัมพันธ์ได้ดี และไม่เรียกร้องกันจนเกินไปนะ มันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย สามารถที่จะต่อติดกันได้ดีขึ้น สามารถที่จะลงตัวเหมือนจิ๊กซอว์ที่เข้ากันได้อะไรแบบนี้เป็นต้น ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นประสบความสำเร็จดี และมีโอกาสที่จะก้าวหน้าและพัฒนาไปในแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ ถ้าเราหาจุดกึ่งกลางนะครับ balance สมดุลได้นะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ถ้าเราหาจุดกึ่งกลางไม่ได้ บอกเลยว่าคุณกับคู่ครองคนรักจะทะเลาะกัน มีปัญหากัน หรืออาจจะจบและเลิกลากันไปได้เลย ต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ การกระทำ คุณอาจจะมีความกดดัน มีความรู้สึกทุกข์ใจ วิตกกังวล เครียดเหมือนกันกับในเรื่องของความรู้สึกบ้างนะครับ ถึงแม้เราจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามีดวงที่ดี แต่มันก็มีดาวร้ายที่ยังทำมุมถึงกันอยู่นะครับ มันก็อาจจะยังเป็นความเครียด ความวิตก ความกังวล ความกดดัน ถ้าเราพยายามแบบเรียกร้อง หรือมีในเรื่องของปากเสียงทะเลาะกันได้นะครับ และอาจจะจบและเลิกลากันได้ค่อนข้างสูง ดังนั้นก็พยายามประคับประคองและหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันและกันให้ได้นะครับ แล้วก็ถอยกันคนละก้าวนะ มันอาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคมากกว่านี้นะก็ไม่เป็นไรครับ อย่างที่บอกว่ารอเดือนตุลาคมนะครับ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นมากกว่านี้มากๆเลย แต่ว่าโดยเท่าที่ดูแล้วเนี่ย เราต้องดูเป็นเดือนๆไปนะครับ ว่าเราอาจจะแบบมีปัญหาอะไรที่ยังเข้ามาทดสอบกับเรา เราจะได้ปรับและแก้ได้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะบอกว่า เอ่อ วัวหายแล้วล้อมคอกทีหลัง ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วครับ อะไรแบบเนี้ย อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของดวงชะตาบ่อยๆด้วยนิดนึงนะครับ เราจะได้หาทางป้องกันได้ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ